สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะเอาลุงไปเลยเหรอ นี่นะคะ ทนายนะคะ อ่ะ นี่นะคะ
พี่พร
อ่ะ
พี่พร
กลับบ้านเราก่อน
สวัสดีครับ ผมมอบผ้าป่าคาถา
นี่นะคะก็ เอาถึงบ้านเราก่อนนะคะ
มงคลอะไรนะเขาเรียกอะไรอีสานอ่ะ ให้พี่อันหนึ่ง
นี่นะคะ
ให้พี่อันหนึ่ง พี่เขาขายเสื้อผ้าอยู่ข้างล่างนี่ไงตรงสามแยกไง
กำลังใจล้นหลายทั่วประเทศทั่ว โลกนะคะ
ไม่ต้องห่วงยาย
พี่เอาไป
นี่นะคะก็
ไม่มีคำอะไรที่ว่าขอบคุณสู้ค่ะ
สู้สู้เอ
เพื่อชีวิตของเราจะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ
สู้สู้สู้
FC ฝากเป็นกำลังใจให้ยายจำลองด้วย
ค่ะ เราก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ
ฝากยูทูบหน่อยนะครับ อย่าลงหัวข้อเดือดนะครับอย่าจำลองสู้ตายอะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับ
<laughs>
ยายจำลองสู้รอด
อ่ะ
อะไรเหรอ
ทำไมเข้าไม่มาจังยาย
ยังเลยครับ
เขาอยาก
แต่ตัวนี้เป็นงานฝาก
แสดงว่า
ฝากอะไรไว้
สวยเกินอายุ
75 กับ57 อ๋อลอตเตอรี่เหรออ๋อเดี๋ยว
เขาบอกว่า โอ๊ยไม่ได้เจอกันนานนะอยู่นานๆเด้อคอยอยากคุยเจ้า
<laughs>
เขาพูดอย่างนี้ก็คนรู้จักกันทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นไง
จ้า
เออเป็นไงโจ
นี่นะคะก็
เขาบ่มีอย่างดอกเขาอยากคุย
ค่ะ ค่ะ
เพราะยายคุยแล้วค่ะก็หัวเราะไปไม่อยากเอาออกมาจ้า
ถ้ายายไม่เครียดจริงๆยายร้องเพลงให้ฟังสักเพลงก่อนกลับ
เอาเพลงอะไรอ่ะ ลุงพลเขารีบ
เป๊ะขาดเครื่อง
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ยาย
<laughs> อ่ะไปไป ไปให้ยายกลับบ้านก่อนให้ยายกลับบ้านก่อน ค่ะเดี๋ยวยายจำลองจะกลับบ้านก่อน
สู้ได้ใหญ่เด้อ
นี่นะคะ
โอ้ย
เปิดเขาเฮ็ดไปแล้ว
เดี๋ยวไปดู ขึ้นรถเลยครับ
เปิดไม่เห็นคนเขียว ยายสู้สู้
ได้ พาไปไหน ใครจะกินข้าวผมไม่พูดนะ ใครพูดวะ
ทนายพูด
ผมพูดตอนไหน ไม่ผมจะลงไปข้างล่าง ถ้าไม่มีอะไรผมจะลงไปเขาวงครับผมจะไปหาพี่เขา เนาะ คือวันนี้อย่าไปพลั้งปากว่าเลี้ยงข้าวนะ ดูเลยเป็นรอย ถ้าไหนมาน้อยๆไม่เป็นไร
อย่ารวมตัวนะ
ทนายจะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
อย่ารวมตัว
อันไหน
เขาเลี้ยงเนี่ยเขาจ่ายเองครับ
อันนี้หนึ่งก็ได้ คดียายจำลองเนี่ยคือคดีหมิ่นประมาทนะครับพวกคุณอย่าตั้งหัวข้อดุเดือดนักนะทนาย ยายจำลองท้ารบไงไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาแค่ว่าวันนี้ยายจำลองมารับทราบ ไอ้ข้อกล่าวหาของเขา ระหว่างนี้ก็อยู่ที่ตำรวจกำลังรวบรวมนิดนึง นะครับแค่นั้นเองเขากล่าวหามาเราก็มาแก้นั่นเองซึ่งเดี๋ยวผมจะมีพยานเข้ามาเบิกความสักปากสองปาก พร้อมส่งเอกสารบางส่วน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวตำรวจก็จะสรุปสำนวนเองว่าเอายังไงจะซ้ายหรือขวา นะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกท่านให้กำลังใจยายจำลองถูกต้องนะครับ นะครับนะ โอเคแต่มาเยอะมากเลยนะผมตกใจนะ
เลี้ยงข้าวไหวไหม
เลี้ยง
เลี้ยงข้าวไหวไหม
พี่อย่าไปเผลอปากพูดนะ พี่จะไปเลี้ยงที่ไหนอ่ะพี่จะไปเลี้ยงเขาที่ไหนอ่ะพี่พูดเองดิพี่จะเลี้ยงเขาที่ไหนอ่ะ
ไม่ส่วนใหญ่เขาจะจ่ายเอง เพราะว่าทุกคนต้องดูแลตัวเอง
นะ
คนต้องดูแลตัวเองเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะลุงเนาะ
เพราะว่า ถ้ามา 3-4 คนไม่เป็นไรไงผมมาเป็นร้อย ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวลุงก็จะกลับไปทำธุระผมจะลงไปธุระผมเหมือนกัน เนาะ
ก็ตามนี้เนาะ
ก็คิดว่ายายจำลองน่าจะผ่านได้คือเจรจาคุยกัน อะไรอย่างเงี้ยน่าจะผ่านได้เพราะว่าผมมองว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน ก็ไม่ควรจะเอาเป็นเอาตายขนาดนี้เนาะ
ฝากผมก็ฝากส่วนผมก็จะฝากเรื่อง social distancing เนาะ การทิ้งระยะห่างนะครับนะ
นิดนึงเนี่ยต้องห่างนิดนึงนะครับแต่เอาละปิดปากกันแล้วก็โอเค
เพราะว่าทุกครั้งที่เรา มาให้กำลังใจแล้วก็อยากจะให้ปฏิบัตินะ ตามกฎเนาะเพราะว่าตอนนี้โรคระบาดมันเยอะนะครับ มันเป็นแล้วมันคือมันรักษายาก รักษายากตอนนี้มีบอกว่าอะไรนะ
สวยนะสวยดีนะ
ไอ้เขานี่เหรอ
ตรงไหน
ฉีดวัคซีนเขาไม่ฉีดไข้แล้วใช่ไหม
ไม่แล้ว
นะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนไข้เมื่อก่อนเนี่ยมี
ไม่แล้ว
ซิโนแวคกับซิโนก้าใช่ไหมครับซิโนก้า
ใช่
ตอนนี้ก็จะฉีดตัวเดียวตัวเดียวเราต้องดูข่าวนะครับดูติดตามข่าวด้วย
ตามข่าวเอาแล้วกัน
นะครับติดตามข่าวตามประกาศด้วย
ดีที่สุดป้องกันตัวเองแล้วกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัคซีนมันก็ คือเชื้อโรคมันพัฒนาไปเรื่อยครับเราต้องระวังตัวเองนะครับป้องกันตัวเองนะครับ
อร่อยวะ นี่นะ อันนี้ก็ช่วยได้นะอะไรนิดหนึ่ง
วันนี้
ลืมใส่
แฟน ผมนึกว่าผมมากับพ
อ๋อ
โอ้ผมมา
ระอยู่ข้างใน
อ้าวลุงเจอพระแล้วเหรอ
ลุงต้องเอาสเปซแอร์ไปไว้ใน
สเปรย์แฟนพระอยู่กับหิ้งพระครับอยู่หิ้งพระ
แขวนพระไว้เลย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
เพราะพระ อยู่เยอะ
อ้าวโผล่มาด้วยไว้นึกว่าไม่มา
อ่ะ
นะ
ลุงเจอพระแล้วเหรอ
นะไอ้ดำมาด้วย
ก็
พระไม่ได้ห่มผ้าเหลือง
นะครับก็ ฝากดูแลตัวเองด้วยนะครับดูแลตัวเองทุกคนนะครับเรื่องการทิ้งระยะห่างทางสังคม
วันนี้มีการรวมตัวที่เยอะมากเนาะ
นะครับ เวลาที่เราขึ้นไลน์อะไรแล้วแต่เราให้ทิ้งระยะห่างกันเนาะนะอย่าไปสัมผัสอะไรโดยที่เราไม่ต้องสเปรย์มืออย่างน้อย นะสเปรย์ทีไคซีนะด้วย นะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
เราต้องพกตลอดนะถ้าใครไม่มีก็ ถ้าใครยังไม่มีก็นะที่ช็อปด้านหน้านะครับ
ผมสั่งไป500 อันอยู่เดี๋ยวไม่แน่เหลือ
มันพกง่ายเราติดตัวตลอดนะครับพอเราไปจับอะไรที่คนอื่นเขาจับแล้วเราก็สัมผัสกันนั่นเองนะครับ
หลังด้วย โอเคนะ
นะพยายามนะครับ
นี่เดี๋ยวเสร็จนี่ถอยกลับไปกกอกหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปกินข้าวบ้านลุง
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 ค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะขอบคุณครับ
นะ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณยายจำลอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณยายจำลองช่วงนี้ปิดวาจานะครับคุณยายจำลองอยู่ไหน
ขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้วครับ
ค่ะนะคะ
ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะทุกคน
ค่ะคุณยายจำลอง ค่ะ เนี่ยนะคะก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเดินทางกลับนะคะ เนี่ยนะคะก็ อ้าว เนี่ยนะคะก็ เนี่ยนะคะก็ จ้าอยู่นี่ นะคะ FC ค่ะเดี๋ยวแอดขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเนาะ นะคะลุงก็กำลังเปิดรถนะคะ
ไม่รู้ตัวเลยต่อยว่าเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เนี่ย
รอ
ไปไหมน้องมุก
นะคะ
น้องมุกไปไหมจะได้ไม่แดด ไปไหมไปรอพ่อที่กกอกไปไหม
จ้าจ้า
บ้านไปเป็นเกียร์ผม